ครับ ก็มาพบกันอีกวันกับรายการคนเหนือพลัดถิ่นกับผมลุงโง๊ะประสิทธิ์ รายการแบ่งปันวิถีชีวิตความเป็นอยู่ วัฒนธรรมประเพณีภาษาเหนือภาษาล้านนา ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งปันเรื่องของภาษานะครับ ก็บอกไปหลายคลิปหลายตอนนะครับ ในเมื่ออันธพาลข้างบ้านนะครับ คุยไม่รู้เรื่องนะครับ อยู่ๆ ก็พังรั้วเข้ามาบ้านเรานะครับ ไอ้เราก็ต้องให้บทเรียนสั่งสอนนะครับ ขับไล่มันออกไปนะครับ จะมานั่งหนิมซิ่งอยู่เฉยๆ ไม่ได้นะครับ นั่งหนิมซิ่ง หนิมซิ่งคืออะไร คำว่าหนิมในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็หมายความว่านิ่งนะครับ เติมคำว่าซิ่งเข้าไปเป็นหนิมซิ่งก็หมายความว่านิ่งสนิทนั่นเอง จะมานั่งนิ่งสนิทหรือนอนนิ่งสนิทอยู่เฉยๆ ไม่ได้นะครับ ต้องขับไล่ให้บทเรียนออกไปนะครับ ครับ วันนี้จะมาแบ่งปันภาษาเหนือภาษาล้านนา คำว่าหนิมซิ่ง หนิมซิ่งในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็หมายความว่า นิ่งสนิทนั่นเอง อะไรก็ตามนะครับ ที่มันนิ่งสนิทนะครับ เราใช้คำว่าหนิมซิ่งนะครับ ไม่ว่าจะไป ไปทักไปทายใครนะครับ ทักแล้วเขาไม่คุยด้วยไม่ตอบ ก็เรียกว่าหนิมซิ่งนะครับ หรือไปยามเบ็ดยามอะไรก็แล้วแต่ มันไม่เคลื่อนไม่ไหวนั่นน่ะ เขาเรียกว่าหนิมซิ่งนะครับ คือไม่ได้อะไรนั่นแหละนะครับ หนิมซิ่ง คำว่าหนิมซิ่งก็คือนิ่งสนิทนะครับ อะไรก็ตามที่มันอยู่นิ่งๆ นั่นแหละ เราเรียกว่าหนิมซิ่งนั่นเอง ไม่หือไม่อือนะครับ ครับ อยากฟังคลิปสั้นๆ แบบสรุปๆ ก็ไปฟังคลิปรีลอนุรักษ์ภาษาเหนือภาษาล้านนาตอน สี่โมงครึ่ง อยากจะฟังคลิปที่มันมีรายละเอียดลักษณะอย่างนี้ มาฟังช่องนี้เลย คนเหนือพลัดถิ่นกับผมลุงโง๊ะประสิทธิ์ สำหรับวันนี้ก็คงต้องมาแบ่งปันง่ายๆ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในเมื่อนะครับ มันปีนรั้วเข้ามา มันบุกรุกเข้ามานะครับ เราก็ต้องให้บทเรียนสั่งสอนมันกลับไปนะครับ เพื่อให้มันจดมันจำนะครับ จะได้ไม่ทำซ้ำนะครับ จะมานั่งหนิมซิ่งบ่ได้นะครับ หรือจะมานั่งสนิทหรือมานิ่งสนิทไม่ได้นะครับ ก็ต้องให้บทเรียนออกไปนะครับ ครับ หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยติดตามนะครับ ครับ วันนี้ก็แบ่งปันประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ